สวัสดีครับ ผมจะมา บอกให้ทุกท่านนะครับ รีบเก็บด่วนนะครับ ธนบัตรใบนี้นะครับ มีการผลิตนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ เก็บด่วนนะครับช่วงนี้นะครับ และนะครับมีราคาสูงนะครับ ตอนนี้นะครับ ธนบัตรของรัชกาลที่ 10นะครับเห็นไหมครับพระองค์ท่านสวยและงดงามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่องทางการติดต่อก่อนนะครับเพราะว่าบางคนนะครับ ติดต่อ คำใต้คอมเมนต์มานะครับเป็นจำนวนมากนะครับว่าติดต่ออย่างไรทำอย่างไรนะครับผม บอกแทบทุกคลิปนะครับไม่รู้ผมจะพูดยังไงดีนะครับทุกท่านนะครับติดต่อทางร้านนะครับกรุณาดูในคลิปนะครับดูคลิปไปช้าๆนะครับจะมี ID Line นะครับให้ทุกท่านนะครับเข้ามาทาง LINE ได้เลยนะครับติดต่อทางร้านได้นะครับทางร้านทิ้งช่องทางการติดต่อให้แทบทุกคลิปนะครับทุกท่านนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงกับ บางคนนะครับไม่ได้ดูคลิปนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยครับสอบถามมาเลยนะครับว่าติดต่ออย่างไรทำอย่างไรนะครับ ผมบอกให้ทุกท่านนะครับดูคลิปก่อนนะครับดูคลิปไปช้าๆนะครับว่านะครับทางร้าน มีช่องการทางการติดต่ออยู่แล้วนะครับผมมีทีมงานตอบไลน์อยู่แล้วนะครับ24 ชั่วโมงนะครับทุกท่านมาเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวจะขึ้น ID Line ให้นะครับเป็น ID Line นี้เท่านั้นนะครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมรับไม่อั้นนะครับไลน์ของผมไม่มีการเต็มนะครับขอให้ทุกท่านนะครับดูคลิปให้จบก่อนนะครับว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนประกาศรับซื้ออะไรนะครับทุกท่านดูคลิปไปช้าๆนะครับไม่ใช่คุณดูคลิปแป๊บเดียวคุณก็ไปหามาแล้วคุณก็มาบอกว่าเนี่ยฉันก็มีคุณดูคลิปให้จบก่อนนะครับขอให้ทุกท่าน ดูคลิปให้จบก่อนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขึ้น ID Line ให้เดี๋ยวทีมงานขึ้น ID Line ให้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับทุกท่านนะครับติดต่อทางร้านมาได้เลยนะครับเข้ามานะครับถ่ายรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับถ่ายรูปให้ชัดๆนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ ส่งมานะครับทีมงานมีการตรวจสอบนะครับ ถ้าทางร้านไม่ได้รับซื้อทางร้านจะไม่ตอบกลับไปนะครับถ้าทางร้านรับซื้อทางร้านจะตอบกลับไปทันทีนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้นะครับเข้ามานะครับ เยอะมากนะครับวันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันข้อความครับทางร้านตอบนะครับถ้าช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับผมตอบทุกคนนะครับตอบทุกคนนะครับอ่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมจะมาอธิบาย ธนบัตรนี้นะครับเพราะว่าผมมีข้อมูลใหม่ๆมานะครับให้ทุกท่านนะครับรีบเก็บนะครับรีบเก็บนะครับเป็นเพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าคุณรู้ไหมว่า ลายเซ็นนะครับมีหลายลายเซ็นนะครับของรัชกาลที่10นะครับธนบัตรนะครับเห็นไหมครับมีลายเซ็นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูต้องขออภัยนะครับ แต่ธนบัตรนะครับเห็นไหมครับเป็นลายเซ็นนะครับคุณดูแค่สังเกตคุณลายเซ็นเท่านั้นนะครับเพราะว่ามีการนะครับ มีนะครับ ผมจะให้ดูนะครับทุกท่านนะครับจะให้ดูนะครับ แรกๆเลยนะครับคือเป็นลายเซ็นนี้นะครับทุกท่านน่าจะเห็นกันนะครับคุณลองหยิบธนบัตรนะครับขึ้นมาดูนะครับว่าลายเซ็นนะครับแค่คุณดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้ซูมเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ นะครับนี่คืนคุณสังเกตแค่นี้นะครับ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังนะครับทุกท่านนะครับจะมีด้วยกันนะครับหลาย นะครับ จะมีด้วยกัน2แบบนะครับทุกท่านเคยเห็นนะครับแบบนี้นะครับ รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการคลังนะครับเห็นไหมครับจะมีนะครับเห็นไหมครับ2แบบนี้นะครับเห็นกันทุก ทั่วไปนะครับทั่วไปแต่ทุกท่านยังไม่รู้ว่ามีรัฐมนตรีนะครับ ว่าการกระทรวงการคลังนี่ครับมีอีกใบหนึ่งนะครับที่เขามีลายเซ็นนะครับและเขาทำงานไม่ คือแป๊บเดียวนะครับเขาเข้าไปทำงานไม่กี่วันนะครับและเขามีลายเซ็นออกมาด้วยนะครับทุกท่านคุณรู้หรือยังครับว่าลายเซ็นนั้นคือชื่ออะไรนะครับแบบนี้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยครับแรกๆลายเซ็นเนี้ยนะครับมาแรกๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ซูม นะครับนี่มาแรกๆนะครับลายเซ็นนี้นะครับ นี่ทุกท่านนะครับแบบนี้ นะครับแรกๆเลยนะครับการผลิตเป็นจำนวนมากนะครับแรกๆนะครับแบบนี้นะครับ และที่2นะครับแบบที่2นะครับ แบบที่2คือ นะครับแบบที่2คือนี้นะครับ ครับ นี่คือแบบนี้นะครับที่ผมบอกให้ทุกท่านเก็บนะครับ นะครับ รัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงการคลังนะครับชื่อปีดีนะครับดาวฉายนะครับปีดีดาวฉายนะครับ ปีดีดาวฉายคือเขาทำงานแค่21 วันนะครับและก็ ขอลาออกนะครับขอลาออกนะครับและ ตอนนี้นะครับเขาผลิตมาจำนวนน้อยนะครับปีดีดาวฉายนะครับทุกท่านจำให้ดีนะครับเป็นแบบที่2นะครับและผลิตมาน้อย แบบนี้ผลิตมาเยอะนะครับยังไม่รับซื้อนะครับเห็นไหมครับ นะครับลายเซ็นแบบนี้นะครับทุกท่านนะครับเห็นไหมครับไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ไม่รับซื้อผลิตมาเยอะนะครับนี่ คนล่าสุดปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้นะครับลายเซ็นนี้นะครับเห็นไหมครับทุกท่าน ไม่รับซื้อนะครับ นี่รัฐมนตรี รัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลังนะครับแบบนี้ปกตินะครับไม่รับซื้อเพราะว่าการผลิตเป็นจำนวนมากนะครับไม่มีราคานะครับไม่มีราคาแบบนี้ก็ไม่มีราคานะครับ ไม่รับซื้อนะครับย้ำนะครับนี่นะครับ รัฐมนตรีว่า กระทรวงการคลังนะครับไม่มีราคานะครับแบบนี้นะครับแบบนี้การผลิตเป็นจำนวนมากนะครับแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่แบบนี้มาใหม่นะครับตอนนี้อยู่ทำงานอยู่ปัจจุบันนี้นะครับแต่ถ้าใครพบเจอธนบัตรใบนี้นะครับ เก็บด่วนนะครับเก็บด่วนนะครับเก็บด่วนนะครับ นะครับถ้าใครพบเจอปอปลาแบบนี้นะครับปอปลาแล้วก็คำว่าดาวเห็นไหมครับดาวฉายนะครับดาวฉายนามสกุลท่านนะครับเพราะเขาทำงานแป๊บเดียวนะครับแล้วก็นะครับ นี่ธนบัตรจริงนะครับธนบัตรจริงนะครับพิมพ์ออกมานะครับพิมพ์ออกมาแต่ผลิตมาน้อยนะครับผลิตมาน้อยตอนแรกก็ มีข่าวว่าจะไม่ผลิตออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนทั่วไปนะยังนะครับแต่แปลมานะครับ เขาผลิตออกมานะครับเป็นจำนวนน้อยแล้วก็สู่ประชาชนน้อยนะครับถ้าใครพบเจอ นะครับ ธนบัตรใบนี้นะครับและ นะครับ นี่ชื่อนี้นะครับชื่อนี้เท่านั้นนะครับย้ำนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ปีดีดาวฉายนะครับเห็นไหมครับ ปีดีเห็นไหมครับปอปลาแบบนี้นะครับทุกท่านสังเกตด่วนเก็บด่วนนะครับปีดีดาวฉายนะครับดาวเห็นไหมครับ เห็นไหมตัวนี้นะครับเห็นมาขีดข้างล่างนะครับ นี่แบบนี้เก็บด่วนนะครับมีราคาแน่ราคาสูงผมบอกไว้เลยนะครับทุกท่านนะครับราคาสูงแน่ๆถ้าทุกท่านมีแบบใหม่ๆนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับยิ่งราคาสูงนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับยิ่งราคาสูงนะครับ ดูแค่ลายเซ็นนี้เท่านั้นนะครับย้ำนะครับดูแค่ลายเซ็นนี้เท่านั้นเก็บด่วนนะครับ ลายเซ็นนี้นะครับเดี๋ยวให้ซูมเข้าไปอีกทีนึงครับนี่คือลายเซ็นนี้นะครับ นี่รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังนะครับปีดีดาวฉายนะครับปีดีดาวฉายทำงานแค่21วันนะครับแล้วก็ขอลาออกนะครับและเขาก็ผลิตออกมานะครับ สู่มือประชาชนแต่ผลิตมาน้อยนะครับย้ำนะครับผลิตมาน้อยนะครับทุกท่านถ้าใครพบเจอเก็บด่วนนะครับตอนนี้นะครับ อนาคตไกลนะครับผมว่าผมบอกไว้เลยนะครับต้องมีราคาแน่ถ้าผมมีราคาผมจะ ทำคลิปต่อเนื่องนะครับ ว่ามาประกาศรับซื้อราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ให้ทุกท่านนะครับ เก็บด่วนนะครับ ถ้าใครพบเจอลายเซ็นนี้นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเห็นไหมครับ ปรีดีดาวฉายนะครับ เก็บด่วนนะครับ มีราคาชัวร์นะครับ ผมยืนยันได้นะครับ ที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดเท่านั้นนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ เก็บด่วนเก็บด่วนนะครับ มีราคาแน่นะครับ สวัสดี